ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเป็นคนเหนือครับ วันนี้นะครับเป็นวันศีลใหญ่และก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนั่นก็คือเป็นวันมาฆบูชานะครับก็วันที่26กุมภาพันธ์2564นี้นะครับ วันนี้นะครับเพจคนเหนือผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับจะขอพาท่านไปไหว้พระและไปทำบุญหลายวัดหลายวัดนะฮะในวันมาฆบูชานะครับไปชมกิจกรรมดีๆของ พี่น้องเจ้าเหนือเฮานะฮะในงาน ในวันมาฆบูชานี่นะครับก็สตาร์ทเริ่มแรกก็ จะไปไหว้พระนะครับใส่บาตรที่ วัดเกตแก้วก่อนนะครับวัดเกตแก้วตำบลแม่กะต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับซึ่งตอนเจ้าวันนี้นะครับพักเจ้าวันนี้เราสตาร์ท กันที่นี่นะครับที่วัดเกตแก้วนะครับนั่นก็คือการ ใส่บาตรนะครับพระสงฆ์นะครับไหว้พระสวดมนต์นะฮะแล้วก็ประกอบพิธีสงฆ์นะฮะที่ วัดเกตแก้วแห่งนี้นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะขอพาท่านไปชมบรรยากาศของ การทำบุญนะครับวันมาฆบูชานะฮะที่วัดเกตแก้วนะฮะแล้วก็ไปรู้จักวัดเกตแก้วเฮียน้อยนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครับไปเลยครับ ครับวันนี้ครับเป็นวันบุญนะครับวันศีลใหญ่หรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้ ผมเพชรคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับขอพาไปทำบุญครับก็หลายวัดด้วยกันนะครับ ก็เป็นการทำบุญวันมาฆบูชานะครับวันศุกร์ที่26กุมภาพันธ์2564นะครับ สตาร์ทจุดแรกนะครับจะพาท่านไปที่วัดเกตแก้วนะครับตำบลแม่กะต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้นะครับเจ้าวันนี้พี่น้องชาวพุทธที่วัดเกตแก้วนี่ก็มาร่วมทำบุญกันนะครับโดยเฉพาะมีการใส่บาตร สวดมนต์เจ้านะครับแล้วก็ทำบุญ ฟังพระเทศน์นะฮะ วันมาฆบูชา ปีนี้นะครับปี2564นะครับก็สำหรับประวัติและความสำคัญของวันมาฆบูชาก็ ตรงกับวันศุกร์ที่26นะครับกุมภาพันธ์2564นะครับ วันศุกร์ขึ้น15ค่ำเดือน4ปีชวดนะครับ ซึ่งในโอกาสค่ายวันที่พระภิกษุนะครับ 1,250 รูปนะครับ มาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ สำหรับวัดเกตแก้วนะครับ ก็มีความสำคัญก็คือเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเพชรนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สวยงามนะครับ วัดเกตแก้ว ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2450 ครับ เดิมเจ้าบ้านจะฮ้องกันว่าวัดแม่ข้าวต้มนะครับตั้งอยู่เลขที่ 139 หมู่ที่ 19 ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับมีเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวาครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2478 ครับ วัดเกตแก้วเดิมก็แยกมาจากวัดไซมูลนะฮะซึ่งตั้งอยู่ห่างไปประมาณ 700 เมตรครับทางทิศตะวันออกนะครับสาเหตุของการแยกวัดก็เนื่องจากว่าเดิมวัด คือวัดไซมูลนั่นนะ ได้ถูกเพลิงไหม้เกิดความเสียหาย ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้พร้อมใจกันสร้างวัดขึ้นมาใหม่แห่งวัดหนึ่งโดยตั้งชื่อว่า วัดแม่ข้าวต้มนะครับซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเกตแก้ว โดยที่คณะศรัทธาส่วนหนึ่งพร้อมใจกันบูรณะวัดเดิมคือวัดไซมูลนะฮะ การแยกวัดครั้งนั้นนะครับคณะศรัทธาทั้งสองฝ่ายพร้อมใจกันแบ่งพระพุทธรูปของวัดออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งได้ประดิษฐานไว้ที่วัดทรายมูล แต่ส่วนหนึ่งได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดเกตแก้วแห่งนี้นะครับ ครับจากวัดเกตแก้วนะครับไปต่อแห่งน้อยนะครับประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับผมพาท่านไปที่บ้านป่าห้านะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายเหมือนกันนะครับ เราไปกันที่วัดป่าห้านะครับวันนี้เจ้าวันนี้นะครับก็มีพิธีนะครับ ไหว้สาพระธาตุนะครับซึ่งพระธาตุของวัดป่าห้านี่เป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับดังนั้นนะครับ เจ้าวันนี้นะฮะเราพาท่านไปไหว้พระธาตุด้วยกันนะครับและหลังจากนั้นก็จะพาท่านไปชม พิธี ยกช่อฟ้านะครับยกฉัตรแล้วก็ยกช่อฟ้าในตีศาลาการประเรียนที่วัดป่าห้านี่นะครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมไปต่อกันครับ ครับที่วัดนะครับ
วันนี้ก็มี ตอนเช้าก็ทำบุญใส่บาตรสวดเข้าบาตรเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะได้ เวียนเทียน
ใครยังไม่ได้มารับตุงนะครับมารับตุงไปปักติดกับ
วันมาฆบูชานี่ก็ประจำทุกปีเราก็ได้ปฏิบัติบูชา
ก็ได้ เสือเลยเดี๋ยวนี้กำลัง หูเนี่ยว่าต้องมีตุงไปปักติดกับกล้วยหลอกพระธาตุนะ
พุทธบูชาเฉลิมฉลองหรือ
ปฏิ
บัติบูชา
ปักด้วย
ปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า
ได้บุญได้กุศลนะครับน้ำยาเอาอย่าง
พระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าและพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า
นะ ลูกหลานพี่น้องใครที่ยังมาได้
ทั้งสามอย่างนี้เป็นหลักใจ
อันนี้มาเอาตุงไปปักผักไว้กับไปเนอ
เพื่อให้ศาสนาพุทธอยู่ได้แล้วก็ศรัทธาญาติโยมมีความสุขความเจริญ
นะครับเดี๋ยวกลับมานะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับ
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในวันมาฆบูชานี้ก็ขอเชิญญาติโยมร่วมกันเวียนเทียน
ทำพิธียกดอกฟ้า ประมาณ 9:30 นะครับ
ตอนเช้าทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วภาคค่ำอีกภาคนึงก็จะได้เวียนเทียนเพื่อเป็นการบูชาในคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศ ทั้งสามประเทศคือประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาและประเทศเนปาล สมัยก่อนก็เรียกว่าชมพูทวีปเนาะก็แยกออกจากประเทศอินเดียมาเป็นประเทศเนปาลศรีลังกาก็เลยได้พระธาตุมาสามดวงได้รับประทาน จากพระสังฆราชของประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาและประเทศเนปาลก็ได้มอบถวายแล้วได้นำขึ้นเครื่องบิน มาแล้วก็ได้แห่มาจากสนามบินมาบรรจุไว้ในปีพ.ศ. 2548 ก็นับว่าเป็นโชคใหญ่บุญใหญ่ของคณะศรัทธาได้เวียนเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุในวันนี้ขอมีความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนเทิน
และปิดท้ายนะครับกับกิจกรรมไหว้พระครับผมนะฮะครับยุทธภูมินามวงศ์เป็นคนเหนือนะครับจุดสุดท้ายตอนค่ำนะครับตอนแรงนะฮะประมาณ 17 นาฬิกานะครับผมจะพาท่านไปที่นี่ครับที่วัดพระนอนนะฮะหรือวัดเชตวันนะครับอยู่ที่อำเภอตำบลระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นประเพณีฮกเป็งนะฮะการไหว้สาพระธาตุที่วัดพระนอนนะฮะแล้วก็การสรงน้ำพระธาตุและรวมทั้งวันนี้นะครับผมจะพาท่านไปชมขบวนพื้นเมืองขบวนแห่นะครับเครื่องสักการะนะครับที่วัดพระนอนอำเภอเมืองเชียงรายครับเอาไปกันเลยครับ สำหรับความสำคัญของวันมาฆบูชาก็ คำว่า วันมาฆบูชาก็หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน3หนึ่งในวัน โอกาสคล้ายนะครับวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับแก่พระสงฆ์จำนวนทั้งหมดอยู่ 1,250 รูปครับ วันมาฆบูชานะครับเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับมีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปนะครับ มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณที่วัดเวรุวันนะครับเมืองราชคฤห์นะครับแคว้นมคธนะฮะโดยไม่ได้นัดหมายกันเลยนะฮะและทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์ ตัวนะครับ คำว่าพระอรหันต์ก็คือผู้ที่ได้อภิญญา6นะฮะและเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบท โดยตรงจากพระพุทธเจ้านะครับในวันนี้นะฮะวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้นนะซึ่งเป็นหลักอุดมการณ์ในวิธีปฏิบัติ ที่นำไปใช้ได้ทุกสังคมนะครับโดยมีเนื้อหาโดยสรุปก็คือ ละความชั่วทุกชนิดนะฮะทำความดีให้ถึงพร้อมและก็ทำจิตใจให้ผ่องใสครับผม สำหรับความเป็นมาของวันมาฆบูชานะครับ ก็ประการแรกเป็นส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะฮะหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้9 เดือนขณะนั้นนะครับเมื่อเสด็จพุทธกิจแสดงธรรมที่ถ้ำ สุกรคตาแล้วนะครับเสด็จมาประทับที่วัดเวรุวันนะครับเมืองราชคฤห์แคว้นมคธประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้นะครับ วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือว่าเดือน3ในเวลาบ่ายนะฮะพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระพุทธเจ้านะครับนับเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์ ที่มีองค์ประกอบสำคัญ4ประการซึ่งฮ้องกันว่าจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองนะครับ คำว่าจาตุรงคสันนิบาตก็แยกออกเป็นก็คือจาตุระแปลว่า4นะฮะองค์แปลว่าส่วนสันนิบาตก็แปลว่าการประชุมนะครับฉะนั้นนะครับจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์4คือมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนั้นก็คือ ประการที่1เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปนะครับ มาประชุมพร้อมกันที่ เวรุวันวิหารนะครับกรุงราชคฤห์นะฮะโดยบ่ได้นัดหมาย ประการที่สองก็พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะครับ ประการที่3ก็พระภิกษุทุกองค์ที่ได้มาประชุมกันในครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์เลย และประการที่4เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยฤกษ์มาฆฤกษ์นะครับ ดังนั้นนะครับการปฏิบัติตนสำหรับ พุทธศาสนิกชนในวันนี้ก็คือว่าการทำบุญนะครับตักบาตรในตอนเช้านะฮะหรือบางก็ไปจัดอาหารข้าวหวานไป ถวายแด่พระสงฆ์นะฮะทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดนะครับตอนบ่ายก็ฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็ในตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นหัวค่ำก็จะพากันนำดอกไม้ธูปเทียน ไปวัดนะฮะเพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ ครับก็ ก็เป็นกิจกรรมดีๆของชาวพุทธภาคเหนือล้านนาของเรานะครับ ในวันมาฆบูชานี่นะฮะผมยุทธภูมินามวงศ์เพจคนเหนือนะครับ ได้นำเอาเหตุการณ์ภาพความประทับใจและก็ความศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนาของชาวพุทธเมืองเหนือล้านนาเราให้ท่านได้เห็นนะครับ หลายวัดด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับศาสนาพุทธเรื่องราวดีๆของวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวพุทธภาคเหนือตอนบนล้านนาของเราครับป้ากันไหมครับกับกิจกรรมดีๆนะครับ
เห็นน้ำท่วมนาไอ้จริงน้ำตา ไหล นอง หวังสิแต่ง กับน้อง เดือน12สัญญาว่าไว้ ขายเข้าอยู่นะ แล้วจะมาสู่ขอสามวัย เก็บเกี่ยวเข้านาเมื่อใด อายจะไปจัดงานวิวาห์ เห็นน้ำท่วมนาขอเปลี่ยนสัญญา กับคนดี อายขอเปลี่ยนทันที ย้อนบ่มีเงินทองดังว่า หวังจะขายเขา จึงต้องเศร้าย้อนน้ำท่วมนา ขอเลื่อนเอาไปปีหน้า อายสิมาสู่ขอแน่นอน ฝนตกน้ำน้ำ น้ำจนไหลล้นบ่า ไหลล้น ขึ้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมป่า ไหลท่วมดงดอน นาทุ่งนาทามเข้างามงามต้องตายแน่นอน นาอายน้ำท่วมทุกบ่อน งามงอนจงได้เห็นใจ เห็นน้ำท่วมนาขอเปลี่ยนสัญญาสิได้บ่ ขอให้น้อง คอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่ ปีนี้ผิดหวัง แต่ก็ยังปีหน้า ต่อไป น้ำเก่งบ่ท่วมดังใจ อายจะไปสู่ขอน้องนาง ฝนตกน้ำนำน้ำจนไหลล้นบ่า ไหลล้น ขึ้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมป่า ไหลท่วมดงดอน นาทงนาทางเข้างามงามต้องตายแน่นอน นาอายน้ำท่วมทุกบ่อน งามงอนจงได้เห็นใจ เห็นน้ำท่วมนาขอเปลี่ยนสัญญาสิได้ บ่ ขอให้น้อง คอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่ ปีนี้ผิดหวัง แต่ก็ยังปีหน้าต่อไป น้ำเก่งบ่ท่วมดังใจ อายจะไปสู่ขอน้องนาง